สบายดีพี่น้อง <c oughs> สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู้คู่สู้คนสู้มองสู้บอลพี่น้องเอ้ยสบายดียนี้ยเศร้าๆพี่น้องกูนอนี่ตอนนี้กะหกโมงพี่น้องหกโมงหน่อยๆหกโมงสิบกว่านาทีนี่แหละตอนนี้เนาะตอนนี้เขากำลังสิไปอัน เอาอยาให้แม่น้องมินพี่นอ้องอันนี้เขาจเป็นทางขึ้นเวียงพี่น้องนี่เนาะแต่ว่าลงพีหรือลุลงเซโนไปเอาอยาให้แม่น้องมินกินยาเมดแล้วก็ไปยืนเอาอยาพี่น้องนี่ดูนี่ก็ค่มีเอกสารอะไเกี่ยวกับเอาไปเอามอญเอา,เอาอยาเลยเนาะ อันสิไปสวายในย่านบมท่านเพิ่นหมอเพิ่นสิไปเขาอยากเขาการเพินพ่นเพราะว่าเขาไปพาเมนอมินไปนะไปตรวจอยู่คลินิกเนาะโมเมนโมเมนเทาสิโมเมนเาอันไปห้องหมอใหญ่ะนะพี่น้องไปคลินิกแล้วก็เลยไปแท้เศร้าย่านบมท่านเพิ่นสวยๆมาแปดโมงเก้าโมงเพิ่นสิไปเขาการ พื่อจะไปห้องหมอใหญ่ข้ขาไปห้องหมอใหญ่ก็แม่นอ,อยู่ได้อยู่พี่นอ้องแต่ว่าเขา้าเวลาเขาา้าออน,นลายไปถาเพิ่นค้นรายเนาะอยู่ห้องหมอใหญ่เขาก็เลยไปคลินิกบอนไว้พี่นอ้องไปข้าวเดียวมากข้าวเดียวโอ้ยเป็นวัดพี่นอ้องเอ้ยเป็นวัดเป็นไหนไปพี่นอ้องบันที่ว่าออนไลน์ใหญ่ห้างหยันบุทันเพิ่นหยันบุทันหมอ ทัานหมออย่าเพิ่นเข่าการใส่กระน,น็อกก่อนพี่น้องเอ้ยเนี่ยเมทเท่าอยู่ใส่ละกันหาแนวขาปิดดังก่อนด้อพี่น้องเอ้ยจานานายเพิ่นสิบหัหายเขา่าคลินิกเพิ่นใส่แมทก่อนพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไป อตลาดเซโนพี่น้องเลยเซโนปิ้งไก่ไง ตอนนี้เราไปมาหาคลินิกเปินแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะแต่ว่าเพิ่นยังไม่ทันเปิดสงสัยเข้ามาแต่เ้าคาู่นิกเพิ่นยังบ่เปิดนั่ปิดประตูไว้เลย งนนล,งลนนงขง่ขึ้นทั้งนี้เป็นขึ้นออกแสดนเวียดนามกุละขึ้นไปไม้บวช่มกุละทั้นทงนี้เนาะขึ้นไปหาบ้านา่ออ้อกุล่ะรอพิ่น,น,กนสก,ก้อนพี่น้องเนียทุกไซส์เจ็ดโมงกุล่ะพนทีเปิดตอนนี้ยังทันหอดเจ็ดโมง นั่งลอคิ้วพี่น้องเลยหลีกสองับด้านจับคิ้วเดียบัดเดี๋ยวเปิสองเพื่อนห้าก็เปิดเ่็นมาสไวน์ในสักหน่อยมื้อนี้ได้นั่งขาใครเนี่ยแต่คนยังโมลาลพี่น้องเลยได้จับบัดไว้เนี่ยตอนนี้เ้าออกมา รักไข่คิอย่นอกไข่ทยย,นยในบไดยยยย้ยีนออยันพื้นห้นาานนเป็นเนนีสิทเนี่ย่ายไทยเายีนไฮ้คุ้มฝนพีนอเอยเจ้าฝนที่ตกบ่ัตอนสยอันนี้ก็สิเป็นคทางเนาะหลังเนาะน้อยเนาะ่นอ้นอย

ได้อยู่สี่มือ้อพน่าเพราะว่า,วามันจะเป็นไอ้มื้อละมื้อละแสนพี่น้องเนาะคนคิดราคายามากนะมื้อละแสนกินข้าวผัดอันคือเงินมาโบลายพี่น้องคือเงินมาสี่แสน cứ lấy đầy thằng đi thì có mất thông lời thì nóng thông không lấy pin thông say mất bộ lửa để mưa là bạn này mắt thì nó mắt thì lại qua ว่าขั้นสิ่ท้ายยู่หันก็ได้อยู่นอกแต่ว่าเสียงรถอุ่นแห้งเนาะเลยออกมาหัอนออกเนุพี่นอ้องหอดทางเมื่อบ้านเฮาเลยเว่นเมื่อบานเฮาไหมเมื่อหอดเมื่อทางเมื่อกลางพฤซีแลวเนาะตอนนี้เฮาอยู่อบ้านกลางพฤซีพี่นอ้องเ้ยโมเพื่อกระหายยามากพี่นอ้นองก,ก,ก,กินได้อยู่สิมือ้อนว่าเนาะ เทาเอาตอนนายันพี่น้องบดังยินคักเพราะเสียงรถมันสนเซนสนเซนอยู่นะยาเนี่ยก็มีอยู่ลายแนวอยู่ด้นยไงโอเคจี้ย,กกยางพี่น้องนะสองสี่โอกเคจีแมนลิจีดแนวจีดแนวในนี้เพื่อนไหามากระตามเงินเทนะ้าเนาะเงินเทามีสมมติมีหาแสนก็ได้หามือ มีหกแสนก็ได้หกมือมีล่างมืงก,ก็ได้ทิ้มือนะส่อมันจังแพงมือเข้าไปกวดไดไนนะ้พี่ 3, ้องเนาะกวดนะเบิร์ตแปดแสนแปดแนี่กนนอยู่สามพันขีดมือนะแปดแสนขีดนี่แหละเนาะ่เป็นแปดแสนบาทเนาะแปดแสนขีดพันทอนอยู่สามพันขีดเาว่าเออคือแพงแค่ผิดว่าอยู่ แต่ว่าแพงอยู่แลก็ต้องอันนี้เี็น้องเนาะงต้องไปบ่อเฮาอยากเสาแพงก็ต้องไปหาเพิน่นถ้าไปหุอมหม้อไงแต่ไม่นอยู่ก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็เวลาไป,ไปบ่หลายคือเฮาเว้าในต้นคลิปนดแหละเนาะก็ต้องไปคลินนิคก็มีอย่าง

ยางพิเศแต่ละยางกับนีกินเศร้าเที่ยงแรงกับมีบางบาอันกับกินแต่ยันแรงบางอันกับกินแตเที่ยงมีเงินอยู่สี่แสนก็เลยได้สี่มือพี่น้องเลยน้ำมันเขาบริเติมมดทุง หิ่นท้องใจพี่น้องหิ่นท้องใจเมื่แม่น้องมิ้นสร้างให้ซื้อบ้านหนึ่สร้างให้ซื้อทั่วซื้อแนวกินอะไรเนาะทอดบ่ได้พี่น้องเลยแม่หนุ่มมิ้นโจทยถ่ายบลย็อน์บ่ได้เลยโอ้ยกินยังได้เมืออ่อน,นี้ ไะพี่นอ้องเมื่อได้แต่ยาเมื่อไห้พระเงาคอยเมื่อนี่ไปพี่น้องกลับเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาไวปสำนึก่อนพี่น,อนอ้องเนาะอย่างไี้ขอขอบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น,อนอ้องเนาะสุข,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 ขสุขพ้นสุขมงคลที่ให้กำลังใจที่แนะนำ้ำ หลายอย่างเลยเนาะที่ให้กำลังใจเฮามาขอบุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้ออยู่ดีมีแห้งพี่น้องสุขุูสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนียแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง